ก็โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็มาอยู่ในเกมของ Minecraft ในเวอร์ชันของ Java Edition เนาะ ก็มาเริ่มศักราชในบนคอมใหม่นะฮะผมมีวิธีที่ทำให้มัน วิดีโอมันไม่แหลกแล้วนะครับ ก็คือการเปลี่ยนโปรแกรมอัดใหม่นั่นเองเนาะ โอเค พูดมากทำเพลง พูดมากทำไมแล้วเริ่มสร้างโลกใหม่ดีกว่าโลกเก่าแล้วก็ช่างมันนะฮะ โอเคเซเวลอันนี้เราปิดเป็น normal เนาะโอเค เดี๋ยว Creative World ไป ก็อาจจะเสียงดังไม่ได้นะครับ ก็เป็นเวลาตีหนึ่งนะเนี่ย บ้านนอกแค่ไหนดูกบยังร้องอ่ะ คิดดู ในไบโอม สวรรณาแป๊บหนึ่ง โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ หลังจากที่ไปปรับเสียงอะไรมาเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยว เราจะ ยิงยาว ซีรีส์นี้เลยนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าซีรีส์โทรศัพท์เราจะทำต่อไหมเนาะ คลิปนี้ก็น่าจะลงวันอังคาร ไม่ใช่วันอังคารวันพุธนะฮะ ลงวันพุธถ้าได้ตัดต่อโอเคนะ โอ้ มันเป็นความฝัน โอ้ เราเจอหมู่บ้าน DBC แล้วเรารอดตายแล้วนะฮะ โอ้ หมู่บ้านใหญ่ด้วยนะเนี่ย นะครับนะ เดี๋ยวมันเป็นความฝันของตั้งแต่เด็กนั่นแหละนะ ว่าจะ แคสเกม Minecraft บนคอมนะฮะ ก็เป็น ID แท้ด้วยแหละ นี่ไง ID แท้นะฮะ เป็น ID ที่ผม วาดขึ้นมาเองเนาะ ซื้อ ID มือสองมานะครับ ในตามงบที่เรามีนะครับนะ ก็คนอื่นเขาอัดเกมตอนเช้า แต่ผมอัดเกมตอนกลางคืนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ทำบ้านให้มันอยู่ใกล้ๆกับ หมู่บ้าน NPC หรือ Villager นะฮะ หาทำเลก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ตรงนี้แล้วกัน ตรงโล่งๆตรงนี้ โอ้ ข้างหลังก็เป็นทะเลทรายด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันแบบ ง่ายๆกันก่อน เบสิกพื้นฐานนะฮะ ที่โล่งๆตรงนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวจะ ทำแบบง่ายๆไปก่อน โอเค เราจะทำแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยว ทำ ที่ขุดหินก่อน เรายังไม่มีเตียงนอนเลย โอ้ เลวิน โอ้ ตกไปนี่มีซีกันบ้างแล้วนะ โอเค โอเคเราได้มาแล้วหนึ่ง ยังไงวันนี้เราก็ต้องมีเตียง โอเค ตายสองแล้ว สามโอเค ใครมาทักอะไรอืดๆ โอเคเดี๋ยวเราเอาทรายก่อนแป๊บนึงนะ เราทำเตียงกันก่อน โอเคเอานี่มาแล้วก็พรึบ โอเคเราได้ที่นอนแล้ว แล้วก็ เตาเผา เตาเผาแล้วอะไรเตาเผาแล้วทำอะไร ไม่มีนอนดีกว่านะฮะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีเชื้อเพลิงไง โอเคเช้าแล้ว เดี๋ยวเราทำ ขวาน แล้วก็ pickaxe stone โอเคเดี๋ยวเอานี่มาหมายเลขหนึ่ง เดี๋ยวตัดไม้ทำโคก่อนเนาะ เฮ้ยแอปเปิล แอปเปิลทำไมต้องม้วนลิ้นไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจกับตัวเองนะฮะ โอเคเดี๋ยว ฐานเท่านี้พอไหมไม่พอ เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องใช้ไปลงเหมืองด้วยนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงกี่โมงนะ น่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะเพราะว่า ผมชอบลงคลิปเย็นๆอยู่แล้วเนาะ โอเคป่ะเดี๋ยวเรา มาเผา เอาไป แล้วก็เอาตัวนี้ไป จะมีอะไรอีกไหม เอา ได้โคมาแล้วแหละ โอเค เราทำกล่องเก็บของกันด้วยเนาะ กล่องเก็บของ โอเคทำตรงนี้ อะไรของกูเนี่ย ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ โอเคเก็บเก็บเก็บ เก็บก่อน โอเคเอาไอ้ตัวนี้มา ทำโคไว้เยอะๆนะฮะเดี๋ยวเราไป หมู่บ้าน NPC นะฮะ เราจะไปปล้นอาหารอะไรของเขานะ ตัดและปลูกด้วยอย่าลืม ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มี ต้นไม้ให้เราตัดอีกนะครับเนาะ นี่คือรวงข้าวโอ้ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ ไหนลองสำรวจดูสิ ไม่มี เฮ้ย เสียงอะไร อ๋อ เด็กน้อย อุ้ย ตรงนี้มีถ้ำด้วย ข้างล่างเป็นโคปะ ไม่ใช่ อุ้ย อึบชึบ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย โดนแดดเผา นั่นแหละ โง่ มีแอปเปิล มีแอปเปิลให้เรา ไม่ใช่จะดรอป ขึ้นมาไม่ได้หรอก ซอมบี้ เนี่ย เรากลับมา ทำบ้านเราต่อดีกว่า เฮ้ย สตรีก ลิ้นเป็นอะไรเนี่ย โอเค ได้มาแล้วใช่ไหม ครบหมดจด โอเค แล้วตอนนี้คือเรา ทำบ้าน ทำบ้านก่อน เฮ้ย เผาออกไป แล้วเราก็เอา โอเค มาทำอย่างนี้ แล้วก็เอามาทำอย่างนี้ ก็มาทำอย่างนี้ โอเค เรามีข้าวกินแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาปลูกเองนะจ๊ะน้องๆ ดู พี่ไว้น้องๆ โอเค เดี๋ยว ตอนนี้เราจะออกแบบบ้านยังไงดี เอาให้มันแบบ เอาเวอร์ชันในมือถือนี่คือแบบอายเลยนะ ในคอมนี่แบบ ทำอะไรก็สะดวกนะ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่นี้ก่อน ได้มาแล้วปุ๊บ เราก็ทำมาเป็นแผ่น โอเค ไม่พอ ยังไงก็ไม่พอ ดูจากทรงแล้ว นั่นไง ไม่พอจริงๆด้วย เอามาอีก ไม่พอ นะ เดี๋ยวเอาไม้มาทำประตูกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราต้องรีบทำ อยากได้แค่อันเดียวอ่ะ มันทำไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวที่เหลือเราก็เก็บ นะครับ ปิดไว้ เราได้กระจกมาอีกแล้ว แล้วก็ทำต่อเลย ตรงนี้ แป๊บไม่พอ มันต้องใช้8ขาดอีก3อัน เราอยู่แบบนี้ไปก่อนเนาะ อยู่แบบนี้ไปก่อนนะครับ เรามีบ้านแล้ว เดี๋ยวไปเล่นนอกรอบ เดี๋ยวค่อยไป หาเหล็กหาอะไรเนาะ เพราะว่า โจะโจะโอเค พอแล้ว ไม่ต้องเผาแล้ว เอามาเป็นสติ๊ก ไม่ใช่ เอามาเป็นทอช โอเค ได้28ก็เอาแล้ววะ โอเค ก็ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ ผม บ๊ายบาย